สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ ตอนนี้เนาะ เพนก็จะไปตามแนวทางฮานอยของย่าขวัญให้ เอฟ ซี ทางช่องเด้อค่ะ เพนว่าจะไปตามแนวทางให้ F อ่าตามแนวทางน้ำยาขวัญอยู่ที่บ้านเพิ่นเนาะแต่เพิ่นก็ใจดีค่ะ แต่ละมื้อเพิ่นก็ย่างเอามาให้อยู่เฮียนค่ะ ตอนนี้เพิ่นก็เอาตอนนี้ย่าขวัญเพิ่นก็มาหาอยู่เฮียนแล้วเพิ่นกำลังเขียนอ่า เขียนฮานอยให้เนาะอยู่ทางในบ้านเนาะค่ะ ก่อนจะไปหาย่าขวัญเพ่นก็จะมาทักทายสบายดี เอฟ ซี ทั้งสองเด้อค่ะนี่ค่ะ อยู่บ้านผู้ใดอากาศเย็นแน่ลมแน่ค่ะนี่ค่ะ อยู่นี่อยู่หน้าบ้านนี่ค่ะ เย็นทั้งเย็นทั้งลมแห้งค่ะ ตอนตอนเช้าอากาศเย็นมากส่วนตอนเย็น ตอนบ่ายบ่ายมาอากาศร้อนเนาะก็ให้ เอฟ ซี ทั้งสองทุกคนรักษาสุขภาพกันแน่เด้อค่ะ ให้มีอากาศเปลี่ยนแปลงแล้วเนาะมันก็จะมีแนวเป็นแน่นั่นล่ะ แต่เพ่นก็ยังรู้สึกบ่สำบายตื่นเช้ามากกับผะอืดผะอมอยู่เนาะค่ะเอาตามนี้เนาะเดี๋ยวจะพา เอฟ ซี ทั้งช่องเขาไปขอแนวทางไปเบิ่งแนวทางนำย่าขวัญกันเนาะค่ะ ไปเบิ่งแนวทางฮานอยกับย่าขวัญเลยคำแพงเฮ็ดหยังอยู่ <laughs> นี่ค่ะ เอฟ ซี มื้อนี้เนาะย่าย่าขวัญก็ได้เอาแนวทางมาให้อยู่เฮียนอีกแล้วค่ะ เพิ่นใจดีหลายเนาะเพิ่นเอาย่างมาให้อยู่เฮียนคู่มื้อค่ะ เอฟ ซี <laughs> เพิ่นจะไปหาเพิ่นอยู่เฮียนเพิ่นก็ย่างมาให้ก่อนเนาะคำแพงลูกอย่าแย่งของย่าอย่าแย่งของย่า
เพิ่นว่าอันนี้ของเพิ่นมีอยู่บ่เอาเบิด
อืมแย่งแต่ของย่านั่นล่ะเดี๋ยวย่าจะตีดากเลย นี่ค่ะย่าขวัญกำลังเขียนตัวเลขให้อยู่เนาะเมื่อวานนี้เข้าเนาะย่านะ
เอา
เข้าแปดเจ็ดตรงๆเลยเสียดายเนาะแปดห้าเนาะน่าจะให้แปดหกเนาะ
เนาะ
แม่นคันให้แปดหกนี่จะได้ทั้งบนทั้งล่างเลย
เพิ่นว่าผู้ใดว่ามาก็จับคู่เอาก็ได้ก็บ่ได้บอกเพิ่นว่า
อืม เพิ่นคือบ่เอาตัววิ่งตัวรูดให้แน่เนาะ
นี่เด้ตัววิ่งมื้อนี้ศูนย์กับสามแต่ว่าอันนั้นตัวใดวะลืมบ่ได้เขียนมาให้
แม่นบ่ อืมมื้อนี้ศูนย์กับสามติ
ศูนย์กับสามอันนี้อันไหนท่านตอนเช้านี่นะตอนครั้งแรก
แม่นน้อยแรก
น้อยแรก
หลายหลายครับ
น้อยแรก
เอาลอตเตอรี่มาแม่
เดี๋ยวถ่ายเอาฮานอยก่อนแม่
ต้องเบิ่งเพิ่นเปิดเพิ่นเขียนแล้วแล้วจังไปซ่องก็ได้ดอก
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งให้ย่าขวัญเขียนก่อนเนาะเดี๋ยวจะไปเบิ่งย่าย่าแดงหรือว่าเจ๊แดงเนาะไปเบิ่งย่าเลยย่าซื้อตัวไหนย่าจะซื้อตัวไหนอุ้ยลูกข่อย
อ้าวหัวแตก
อย่าท่วงเขาเขาสิให้อื้อพ่อก็ได้
แรกมาตัวใดพหัส
พอ
ฮะมาสอง
มาสองว่าซั่นแม่
มาสองเลขแม่มาเจ็ดก็ใส่เจ็ดสองไปยังซั่นนี่
เจ็ดสองไอ้พหัสเอา
ฮะเอาละบ่
แม่นเพิ่นมักหลายเด้เจ็ดสอง
เจ็ดสองหรือสองเจ็ด
เจ็ดสองเพิ่นมักเจ็ดสอง
บ่มีเป็นชุดบ่
อะถูกครับ ตัวชุดใหญ่
ตัวนี้เด้เจ็ดสอง
ชุดสองใบ
ห้าสองเลขคู่อันนั้น
เจ็ดสองสองเจ็ด เจ็ดสอง
ใส่สองเจ็ด
เพิ่นมักของแม่มาเจ็ดของไอ้พหัสมาสองติ
เออของแม่มาเจ็ดมาห้า
เพิ่นจับใส่เจ็ดสอง
หนึ่ง
แม่นบ่ มาเจ็ดมาหามาหนึ่งติ เบิ่งแม่
ห้าสองเลขคู่สี่ศูนย์นี่นี่
เบิ่งแม่ก่อนเนาะแล้วค่อยไปเบิ่งว่า
ลอตเตอรี่ครับผมเนาะงวดนี้จะเป็นตัวไหนเอ่ยงวดนี้
ฮานอยยายขวัญ ตัวเนาะ ลอตเตอรี่
เจ็ดห้าเจ็ด
ของรัฐบาลไทยเนาะ
ห้าเจ็ดนี่ สิมานำกันบ่
จะเจ็ดหา
คือตัวได้แม่
อันนี้มันเจ็ดเจ็ดห้าอันนี้มันเจ็ดห้าเจ็ด อืมตัวงามบ่มีบ่เนาะ
ตามพ่อค้าฟันเคยดังขมูพ่อค้า
ผมได้มาแปดครับ
ฮะ
แปดได้มาแปดอ๋อ
ผมได้มาแปด
แปด
คือกันกับพอมึงเลย
แปดตัวเดียวผมเลย
แปดกับใส่สอง
แปดตัวเดียว
แปดตัวเดียวเอามาตั้งแต่ครับผมแปด
ใส่สองแปดว่ะ
ผมได้อยู่ศาลปู่บ้านครับที่บ้านผมครับ
บัตรเลยครับผม
อ๋อ
ครับใช่บ้าน
คำใช้บ้านอ๋อ
ใส่หนึ่งแปด
คำใช่ว่า
เมื่อกี้ผมก็ได้สิบเก้า
แม่นบ่
สิบเก้างวดที่แล้วน่ะ
ได้สองได้สองหนึ่งเก้าสามตัวแต่ผมไม่ได้ซื้อเลขไง
ก็ได้แปด
อ๋
อ๋อครับผม
เมื่อซื้อเลขสอบ
อ
แปดกับแปดหนึ่งนี่
ผมเริ่ม
ไปขอเอาบ่
ว่าซั่นเอาเอา
เมื่อพอแล้วไปกวดศาล
เอาซื้อให้เอา
อ๋อ
อ๋อครับผม นี่ครับผมเนาะ
เอาซื้อให้
แต่ว่าผมมักแปดหนึ่งโอ้มักสิบแปด
สิบแปดสิครับผม
นี่มักสิบแปด
มักสิบแปดจ้ะ
พ่อค้ามักสิบแปดครับผมเนาะ
แม่ก็ซื้อสิบแปดเด้ซื้อไว้แล้วเด้นี่
แม่นบ่
สิบแปดเอาไม่ได้ผมไม่ผม
พ่อค้าพูดที่แล้ว
อืม
ได้หนึ่งเก้าครับผมงวดนี้ได้หนึ่งแปดครับผมเนาะ
จากศาล เดี๋ยว
เลขเพราะว่าเลขมันตรงกับเลขสุนารีหอมครับ
ไปเอา อ่าแนวทาง
อ๋อครับผม
เลขสิบแปด
ฮานอยกับ
ครับ
ยาขวัญก่อนตอนเนาะ เอาแล้วแล้วบ่ไปพาไปเอาหน่อย
แปด
ก็สิบอกดอกมาถ่ายคลิปเลยนะ
<laughs> ค่ะอ๋อจะไปบอกดอลลาร์มาถ่ายคลิปเจ๊แดงบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกข้างหลังกัน
เออเดี๋ยวนะคะเบิ่ง ของแม่ขวัญกันก่อนเนาะย่าขวัญเพิ่นมีธุระค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะบ่เป็นหยังเนาะเดี๋ยวเพิ่นจะพา เอฟ ซี เบิ่ง ว่าเอ้ยลูกเจอตกแตก นี่ค่ะ อ่า ฮานอยวันที่ยี่สิบเจ็ดเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนวันที่ให้ก่อนเนาะเพราะว่าย่าขวัญจะชอบ เลอะ ชอบบ่เขียนวันที่ให้เนาะ วันที่เท่าไหร่นะจ้าเดี๋ยวแม่เอาแม่ให้ วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ
แปดหนึ่งแปดสองนี่บอก แปดหนึ่งแปดสองเจ็ด จะจบแล้ว
สองห้าหกหกเนาะ
เด่นสองห้าสอง
นะ
นี่ค่ะ นี่จะเป็นตัวเด่นเด้อค่ะ เอฟ ซี ข้างบนเนาะ
ไปเนี่ยที่ชุด
นี่ค่ะ
แปดสองแปดสามเริ่มจากมา
นี่ค่ะ
แต่ว่า เลขวิ่งเพิ่นให้ศูนย์มื้อนี้แต่ตัวตัวเด่นศูนย์
บ่ วิ่งลูด
ศูนย์เทิง ทั้ง
ตัววิ่งตัวลูด
ศูนย์กับสามอันนี้เพิ่นให้ศูนย์กับสามอันนี้ก็ศูนย์กับหยังผู้นี้ก็จำบ่ได้ ศูนย์คือกัน แต่ว่าตัวนี้มันเป็นหยังตั้งตรงกันนี่นี่
วิ่งลูดศูนย์กับสามบ่นะขวัญเออย่าขวัญ
ศูนย์กับสาม
ศูนย์กับสามเนาะตัววิ่งตัวลูดเนาะเพิ่นให้มาเนาะ
จ้า
ผู้ใดสายวิ่งสายลูดก็เอาไปวิ่งไปลูดเนาะ ของพี่ประหัสของศูนย์กับหนึ่ง
เดี๋ยวเสียง ศูนย์กับสาม
ค่ะนี่ค่ะเอามาเบิ่งกันนำกันบาดนี่ นี่ค่ะ ตัวจับคู่เนาะเด่นอ่ารอบหนึ่งเนาะรอบน้อยพิเศษเนาะเมื่อวานนี้กัน
รอบรอบนี้แล้ว ศูนย์กับสามอันศูนย์กับหก
ค่ะ
ศูนย์คือเก่าเด่นศูนย์คือเก่า
ค่ะ นี่ค่ะ นอยพิเศษค่ะ รอบแรกนอยพิเศษเนาะ ยะหน้าย่าขวัญจะเขียนให้หนึ่งเนี่ย จะเป็นนอยรอบรอบอ่าพิเศษเนาะจับคู่โอ้ยคำแพงแหม่ เสียงคำแพงค่ะ เอฟ ซี ใส่เสียงค่ะ นี่ค่ะหนึ่งเก้าสามหนึ่งสามเก้าค่ะ ตัวเด่นเนาะแล้วก็ตัวร่องก็มี สามศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าค่ะ นี่เนาะน้อยพิเศษเด้อค่ะนี่ค่ะ เอาไปเล่นกันเนาะหกคู่ค่ะ เอฟ ซี ส่วนน้อยปกติค่ะน้อยที่สองก็มีศูนย์เก้าศูนย์หกแล้วก็หกเก้าเนาะค่ะ ตัวรองก็มีหกสองศูนย์สองเก้าสองค่ะนี่ค่ะ คือเก่าเนาะ ตัวเด่นสามคู่ข้างบน ตัวรองสามคู่ข้างล่าง ส่วนตัววิ่งตัวลูดก็มีนี่ค่ะ ตัววิ่งตัวลูดก็มีอยู่ที่
ศูนย์กับสาม
ศูนย์กับสามค่ะ
อันอันนี้ศูนย์กับหก
ศูนย์กับหกเนาะ
นั่นนี่ครั้งที่สองศูนย์กับหก
อืมครั้งที่ ครั้งที่สองจะเป็นศูนย์กับหก
มันเขียนมา
อ๋อ นอยที่สอง ให้เด่นที่อ่าวิ่งให้วิ่งลูดศูนย์กับหกนอยที่หนึ่งก็คือศูนย์กับสามค่ะ
ศูนย์กับสาม
เอฟ ซี
ให้
เข้าใจแล้วทีนี้เข้าใจแล้วค่ะ
ถ้าผู้ใดบ่มักให้เพิ่นจับเอา ผู้ใดเพิ่นมักศูนย์ให้เพิ่นจับ
อืม ทีนี้เข้าใจแล้วค่ะ เอฟ ซี เมื่อกี้ไม่เข้าใจว่าเอาตัววิ่งตัวลูดตัวไหนเดี๋ยววันหน้าจะเขียนใหม่ให้เนาะ
อาสิเขียนใหม่
จะเขียนให้ชัดเจนให้เด้อมื้อนี้ยังยังอายุอาญะอยู่เด้อบ่เป็นหยัง เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี
เข้ากันคือของประหัสนี่คือศูนย์หก
เข้าเข้ากันศูนย์หกแม่นอยู่ศูนย์หก
ศูนย์หก
ศูนย์เก้าบ่มีเนาะมีแต่แต่ว่าเด่นศูนย์
บ่มีอันของเพิ่นศูนย์แปด
แม่นเพิ่นฮอดจับคู่ฮอดแต่ศูนย์แปด
อันอันเพิ่นจับสิบเก้าอันนี้เพิ่นจับสิบแปด
นี่ค่ะ แม่น แม่นเพิ่นบ่ฮอดเพราะแต่ว่าเพิ่นให้รูดวิ่งรูดเนาะ
เพิ่นรูดศูนย์
ศูนย์แม่นแต่ว่า
เข้ากันได้มื้อนี้
คือ แม่นเข้ากันอยู่ค่ะ นั่นค่ะ นี่ค่ะ เทียบกันเลยเลยค่ะ เอฟ ซี ระหว่างของย่าขวัญแล้วก็ของพี่ประหันเนาะค่ะ ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเอาไปเลือกเล่นตัดเล่นกันเด้อค่ะมื้อนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเฮงเฮงปังปังกันยกช่องเลยเนาะค่ะ เพราะว่าฮานอยของย่าขวัญกับของพี่ประหัสก็จะหลุดยากเนาะ ส่วนมากก็จะเข้านะคะ ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเอาไป รวยรวย ปังปังกันเลยค่ะ วันนี้สุ เพ่นก็ขอให้ เอฟ ซี ทั้งช่อง โชคโชคหมันหมันแล้วก็ให้ เอฟ ซี ทั้งช่อง สุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ อาดาทั้งหลายเด้อค่ะ ให้มีแต่ความสุขเบื้องข้างนอกค่ะ
แปดศูนย์ตัวเดียว
แปดศูนย์ตัวเดียว
ว้ายจะมีที่มานั่นแหละ
นี่ค่ะ เดี๋ยวค่ะ
ที่มา
กาสุดท้ายเพ่นกาฝากเด้อค่ะ ลิงก์ใต้คลิปค่ะ ใครจะสั่งตำไทยตำลาวตำมั่วตำซั่วก็อยู่ที่ลิงก์ใต้คลิปนะคะ รับรองว่า เชื่อใจได้มั่นใจได้ค่ะ ชัวร์แน่นอนค่ะ ได้เต็มอิ่มเต็มร้อยค่ะ นี่ค่ะ สุดท้ายเพ่นกาขอลา เอฟ ซี ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ